But I need you to tell you something. I really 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 like you. ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะเปิดคลิปแบบ OP ไปหน่อยนะโหกำลังแบบโอ้โหช่วงนี้ติดเพลงนี้มากเลยไม่รู้เป็นไรนะโอเคครับมาเลยมาตอบ Subnautica part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะน่าจะ part ที่4มั้งนะโอเคนะ สถานที่ที่ผมกำลังไปนี่ก็คือ last known position ของ pilot นะครับแล้วตอนนี้มาตอนกลางคืนด้วยไงประเด็นอะ
Oh, fuck.
โอ้โหแล้วผมตอนนี้ตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะโอ้โหแม่ง ตัวไร ตัวไรนี่ ตัวไรอะครับคุณผู้ชมวะเดี๋ยวมันดูโง่อย่างเลยวะทำไม creature ภาคนี้ไม่โง่ไปหมดเลยวะแบบโง่ หน้าไม่อย่างโง่เลย ทำอะไรกูได้ปะล่ะ โอ้โหตัวนี้เอ้ยอะไรเนี่ยตัวเหี้ยวะนิดนึงนะรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ทำแร่ให้เรานะรู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ขว้างแบบพวกแร่ให้เรานะขออนุญาตดูนะเป็นยังไงบ้างเนี่ย Rock Puncher นะนักต่อยหินนะชื่อแม่งโคตรเท่เลยว่ะ
Baba Booey.
ไหนดูดิทำแม่งเหมือนปูเลยโอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยทุบทุบทุบยังไงยังไงเป็นก้อนโง่ๆเหมือนทุบหินขึ้นมาแล้วไงครับแดกง่ำง่ำอร่อยหวานเจี๊ยบหยิบเบรกล็อกได้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งเก่งเหลือเกินไอ้แค่ได้แค่ไทเทเนียมเหรอ ขอบใจมากโอ้หิวข้าวพอดีกินกินโอเค ก็ลองไปเลยกันนะ <laughs> ตอนนี้มีแร่ด้วยว่ะผู้ชมฮะขออนุญาตฟาร์มเล็กน้อยนะตรงนี้ เอ้ยอย่าหลบดิเอ้ยมึงไอ้เชี่ยอ้วนหลบดิเออ
Baba Booey.
แม่งเกะกะกูโอเคเราไปที่นั้นต่อเลยนะเจอกัน
That looks like salad.
เหมือนจะเป็น biome ใหม่นะครับผมดูดิแม่งมีแบบเม็ดสิวแตกด้วย โอ้โหเม็ดสิวแม่งใหญ่มากแล้วนี่เราวะเนี่ยโอ้โหแม่งมีเม็ดฟ้าๆเต็มไปหมดเลยว่ะ
Hey, bro, watch your jet.
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเชี่ยกูขอโทษ <laughs> ขอโทษรู้สึกว่าแม่งจะเยอะมากเลยว่าพวก เฮ้ย ใจเย็น กูอยู่ข้างล่างมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกครับเออีอีอีนะฮะเป็นไงข้างล่างนี่มีอะไรให้กูมั้ยเนี่ย โอ้โหแม่งถึงจะเป็นตัวเฝ้าถิ่นว่ะคุณผู้ชมฮะแถวนี้น่าจะมีของดีให้เราแน่เลย นี่ไงโอ้โหเจอแล้วว่ะ มันเป็นซากยานโอ้โหสุดยอดตามหามา10 ปียังไม่เจอเลยโอเคเปิดก่อนโอเค นี่เป็นอะไรครับเนี่ย Sea Truck Aquarium Module Fragment เป็นอควาเรียมใน Sea Truck มันจะช่วยเรากูบ้างไหมเนี่ย ขอบใจมากนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยไทเทนลิเธียมไทเทเนียมหน้ามึงอะลิเธียมเฮ้ย Data Box ด้วยโอ้โห Tech Room อะไรวะเนี่ย Control Room มันคืออะไรวะเหมือนจะเป็นห้องใหม่วะภาคแรกไม่มีนะอะไรเนี่ย PDA โอเค PDA มีควอดด้วยจัดมาก่อนเลย แล้วนี่อะไรเอ้ยมีกล่องมีกล่องโอ้โหของดีงั้นเลยหยิบมาน้ำ1 ขวด Sea Truck Fragment เอามาก่อนก็ได้เผื่ออยากได้ไทเทเนียมอะไรงี้เฮ้ยกล่อง นึกว่าจะหมดละโอ้โหเกือบพูดแล้วกูนี่อะไรเนี่ย เป็นอะไรวะนะมันจะเป็น Sea Truck วะ เครื่องผลิตพลังงานหรืออะไรก็แล้วแต่ขอญาตหยิบแม่งนี่อะไรเนี่ยมันคืออะไรสแกนได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอสัตว์ไอเชี่ยตกใจจริง โอ้โหอะไรวะเนี่ยกูสั่นเลยเมื่อกี้ กูสะดุ้งเลย เฮียสะดุ้งจริงเมื่อกี้สะดุ้งจริงอะไรวะน่ะ ฟอร์มาโร ฟูมาโรลี่ฟูมาโรลี่แล้วมันเป็นเหมือนภูเขาไฟขนาดย่อมโอ้ยไปก็ไปต่อเดี๋ยวเฮียสะดุ้งทีนึงขวัด เข่าอ่อน
Popeye's chicken sandwich.
แถวนี้มันมีลิเธียมด้วยเหรอครับนั่นใช่ปะนั่นลิเธียมมันอะนั่นลิเธียมปะนั่นลิเธียมปะเฮ้ยใช่ใช่แล้วแหละต้องใช่แล้วลงเรือแบบช้าๆนี่ใช่ไหมเออโอเค ลิเธียมต้องอยู่แถวนี้เว้ย นั่นเหรอวะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าลิเธียมอ๋อนี่ไงลิเธียมเออว่ะแถวนี้ น่าจะเป็น proof แล้วว่าแถวนี้มีลิเธียมพ่อมึงอะไอ้เหี้ยผมดำได้แค่300 เมตรนะถ้าลงลึกกว่านี้ก็แตกแล้วครับแป๊บนึงจะเลยแบบแป๊บนึงแป๊บนึง แล้วนั่นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my เจอที่เราเจอในนั้นปะเชี่ยมันปรับมาไงโอเค save ก่อนเลยกูดูกูแตกไอ้เชี่ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มาแล้ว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  อุ้ยเชี่ยเขียวอือโอ้โหเอาแล้วเว้ยมันไล่กัดปลาเล็กซึ่งกูไม่เกี่ยวไปก่อนแล้ว เฮ้ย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 เอาแล้วเงินกู ยังกูสแกนมึงไปแล้วไม่ต้องสแกนแล้วไม่ต้องสแกนแล้วนี่เราเนี่ยมีรูแยะมีรูแยะนี่อะไรเนี่ยโอ้โหแม่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีเกาะลอยฟ้าที่อยู่ใต้น้ำโอ้โหตัวโอ้ my god เชี่ยอะไรนะตัวเชี่ยอะไรวะบินใส่แม่งเลยมา อันนี้เนี่ยเป็นมิตรกับเราหรือเปล่าวะน่าเป็นเวลธรรมดานี่แหละขออนุญาตดูเชี่ยตัวแม่งใหญ่ชิบหายเลยวะ glow well interact ได้ด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นแป๊บนึงขอสแกนก่อนขอสแกนก่อนนะลูกเอ้ยสแกนโคตรนานเลยลูกเอ้ยเชี่ยตัวก็อ้วนไอ้หำ ใน interact อะไรได้บ้างเมื่อกี้ผมกด interact ได้นะเนี่ยอุ้ย อะไรอะมึงจะต่อยตามเหรอ อ๋อรูปอ๋อน่ารักน่ารักไอตัวข้างล่างกูจะแดกกูแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวใช่ไหม โอเคโอเคเออไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อตัวเดียวกันโอเค โอเคเดี๋ยวเข้าซีทักมันเดี๋ยวกูแตกนะครับช่วงนี้ ข้างล่างเราต้องไปข้างล่างนะครับแม่งอะไรวะเนี่ย แม่งมีต้นดอกบัวใต้น้ำนะไอพวกอะไรวะโคลนตมอะจมโคลนตมนะแม่ง Rising Lily Pad เจโดเอาว่า มี Rising Lily Pad ด้วย โอ้เจอสัญชาตญาณไม่ใช่เจอสัญญาณเอเลี่ยนแถวนี้ด้วยครับเป็นแบบลากใส่ลงมาเลยวะเย้เคเอาเรื่องนะ ว้าว
There is a large anomalous mass of rock that has broken away and risen above the surrounding terrain.
มันจะมีพวก หินขนาดใหญ่อยู่แถวนี้นะที่มันแตกหักนะครับอาจจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ก็ได้นะโอเค โอเคข้างล่างนี่กูไปได้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อตรงนี้พอดีเลยว่ะโอเค แสดงว่าล่าสุดที่เขาก็คือมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมซึ่งมาตรงไหนของโลกวะเนี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตลงก่อน ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนี่อะไรเนี่ย Sea Truck Afterburner Upgrade เฮ้ย คืออะไรอะ Afterburner เฮ้ย Ruby ว่ะโอ้โห Ruby ว่ะครับผู้ชม ปวดตาเลยแถวนี้มี ruby นะจำไว้จำไว้ แล้วก็ที่เก็บของแล้วก็ค่อนข้างจะจำกัดด้วยไม่ แม่งพูดแล้วก็เครียด Fallen Lily Pad Lily Pad ที่ร่วงลงมานะใบโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย
It is insane grace for all of us.
โคตรน่ารักไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่น่ารัก มั่วแล้วกูเนี่ยอะไรเนี่ยมีตรงนี้มีอะไรด้วยเฮ้ยนี่ป่ะ after burner ป่ะใช่ไหม horse power upgrade คืออะไรวะน่าจะเป็นของซีทักนะครับ ขาดอีกอันหนึ่งเฮ้ยโอ้โห sea monkey แม่งห่วงห่วงไว้ห่วงห่วงอ่ะชนชน ไหนวะมันน่าจะมีของดีอยู่นี้ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ ของดีๆนี่อะไรเนี่ยมันเหมือนเป็นแท่งหรรษา booster tank ป่ะ ultra capacity เอาใหม่ capacity capa ไม่ใช่ capital ไอ้หำโอเคถูกต้องโอเคแถวนี้น่าจะมีของให้เรามากมายนะไก่กองนี่ป่ะเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยแท่งแท่งอย่างเงี้ยอะไรเนี่ย exosuit thermal reactor module fragment แถวนี้แม่งของแบบบูปินเต็มไปหมดเลยวะเชื่อเอ้ย มี gel sac ด้วยแต่ว่าผ่านไปก่อนแล้วกันนะ มันมืดเอ้ยนี่ยะนี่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 โอเคโอเคโอเคมีไข่ตัวอะไรไม่รู้กูเห็นด้วยเนี่ยไข่แล้วนะ creature โอ้ยขยับขยับด้วยหยิบดูหน่อยดิ ทิ้งแม่งเลยกูไม่เอาอยู่ละ <laughs> ตอนนี้300เมตรเป็นความลึกที่กูไม่เคยลงมามาก่อนเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยแขนมันเนี่ย แขนพอสูตรมันเนี่ยใช่ไหมเนี่ย พอสูตร grappling arm จัดมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมยอย่าเพิ่งขโมย กูขอก่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนโอเคโอเคหลบแบบดิจิตอล ข้างล่างเอ้ยตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีกโอ้โห my god อะไรวะเนี่ยเป็นแท่ง exosuit แน่เลย ใช่แล้วฮะ exosuit ไม่อยากได้เท่าไหร่อยากได้อันที่แบบใช้แล้วต้องใช้เลยอะ ruby ก็สแกนได้ยืมหน่อยนะครับโอเคมีแท่งไฟด้วยเฮ้ยแท่งไฟของมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม แท่งไฟมนุษย์นั่นน่ะมีคนมาปักไว้คุณผู้ชมฮะปาดเหงื่อแล้วกู อะไรวะเนี่ยลงไปได้ไหม ลงไปได้ แต่ของกูจะลงไม่ได้นะอีก10 เมตรเนี่ยโอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆตรงนี้ไปได้ไหมตรงนี้ไปได้ไปเถอะ ไม่ได้บอกเหรอให้ออกไปห่างๆจากอะไร
I don't even know who you are.
ยังไม่รู้เรื่องเป็นใครเนี่ย Margaret Maida นี่แหละ name นี่ชื่อของฉัน
Great.
ดีเลย
Can I come in and
ขอเข้าไปข้างในแล้วก็คุยได้ไหม มึงเข้าใจเขาว่าออกไปได้ไหมไออาร์เท ล่า
I'm not with a
กูไม่ได้มากับอาร์เทล่า อ้าว แค่นี้ มึงทะเลาะเรื่องกูอาร์เทล่าไม่ใช่อาร์เทล่าแล้วโอเคสงสัยผมต้องออกจากเรือเนี่ยแล้วว่ะ โอเคมัน300 เมตรมันได้แค่นี้นะครับผมต้องลงกับมือแล้วฮะจังหวะนี้อะไรวะเนี่ยเป็น Lily Pad Root นะเป็นเดี๋ยวจะเป็นรากนะของ Lily Pad นะแต่ยาวมากใหญ่จริงๆ
Stream.
ใหญ่มากเฮ้ยอะไรเนี่ยมูลภูปะเนี่ยเฮ้ยมูลภูของคนนี่มาโอ้สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับโอ้มีไฟด้วยแสดงว่ามีแน่นอนนะขออนุญาตโอ้โหโคตรเน่าเลยสัตว์สแกนก่อนได้ไหมได้ขอบคุณมาก ไอ้เหี้ยนานๆทีกูจะเจอสิ่งปลูกสร้างแบบนี้ ไอ้สัตว์สแกนไม่เสร็จด้วย บ้าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ customize pro suit เฮ้ย นี่มันเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเป็นบ้านไอ้ป้าแล้วน่ะ ไอ้ป้ามาการเรต้า มากุเลตมาโอ้โหเหี้ยสภาพนี่ดูไม่ได้เลยตอนนี้มีของไหมกูอยากได้ของยังเลยไม่มีหายเลยโอเค ขออนุญาตนะครับมีใครอยู่ไหมครับผมเปิดหน่อยนะเปิดมาแล้วฮะจังหวะนี้โดนแน่ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับเช็คมุมอ้าวเชี่ยโอ้โห jump scare ลิ้นเรืองแสงซะด้วย โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย ว่าไงครับ
I told you to stay off my land.
ฉันบอกให้ออกจาก พื้นที่ฉันไป
You trained that thing?
มึงฝึกไอ้นั่นน่ะเห รอ
Next time I let 'em tear you to ribbons, Alterra.
รอบหน้ากูจะให้มันฆ่ามึงทิ้งซะอาเท ล่า
I'm not with Alterra. I'm Robin Ivy.
กูไม่ได้มาอาเทล่า กูโรบินอายุนะกำลังหา
I'm looking for information.
ข้อมูลเกี่ยวกับพี่สาวแซมอ่ะมีข้อมูลไหม
I think you might have crossed paths.
Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my seabase.
ตอแหล ฉันแนะนำว่า เธอควรจะให้ เวลาตัวเองนะ แล้วก็ออกไปจากฐานน้ำของฉัน
If you're not Alterra, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my seabase?
ถ้าไม่ ได้มากับมาเทล่า ทำไมจะต้องปิดไอ เครื่องส่งสัญญาณจาก tower ด้วย
Once Alterra's off my back, I'll remove some junk on that table that might help.
โอเคไอ ขยะบนโต๊ะ
I couldn't get it to work.
น่าช่วยเธอได้ถ้าไม่ได้ก็เรื่องมึง โคตรโหดเลย เชี่ย เรื่องนั้นมัน Reaper ไม่ใช่เหรอ ไอเชี่ยป้าไม่โหดสัตว์โอ้โห Reaper โอ้โหโอ้ย ขอโทษขอโทษกูขอโทษ แต่นี่มัน Reaper เว้ย มึง เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรล่ะเป็นเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์น่ารักจริงๆเลยสแกนแม่งได้ไหม Snow Stalker โอเค โดนกู แม่งดุแล้วโอ้โหอย่าไปข้างในอะไรไอ้เชี่ยหลบดิอ้วน <laughs> Reaper School โอ้โหแม่งโคตรเท่อะไม่ยังเท่อยู่เลยดูดิ หน้าแม่งเขมือบกูได้ทั้งตัวนี่อะไรเนี่ย Large Glass Dome Fragment Large Gloom Glass Dome คืออะไรเนี่ยเป็นห้องใหญ่ Test Over นี่ไง Test Override Module ที่เราต้องไปใส่ใน Tower นะง่าขอบคุณมาก Snow Fox Fragment Snow Fox เป็นเครื่องอะไรวะนะ Snow Fox มีอะไรให้กูสแกนอีกไหม PDA โอเคขอบคุณมากแค่นี้เหรอมามีแค่เนี้ย Test Override Module แค่นั้นเหรอ อ๋อให้กูไป craft สินะ เชี่ยแม่งมาเจอฐานใต้น้ำด้วยโอเคเนี่ยสแกนได้ไหมเนี่ย อยากได้นี่มากเลยได้ไหมได้ไหมไม่ได้เหรอ เฮ้ยผมอันนี้ได้ไหม ได้นี่ให้ Large Gloom Fragment โดนกู โดนไอ้เหี้ยเฮ้ยมองเห็นได้ด้วย นี่ครับไม่มีซี่โครง Reaper ด้วยโคตรนักสัตว์โอ้โหแล้วปลาตากแห้งสุดเท่เลย เท่มากข้างล่างนี่อะไรวะเนี่ย กูกลัวตายเลยแต่หิวน้ำประเด็นกินน้ำเหมือนสดหวานเจี๊ยบ ผมอยากรู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรด้วยวะงั้นเราจะไปดูกันไหม มันเป็นม่วงๆนั่นน่ะโอ้โหโคตรเท่เลยนะนี่อะไรเนี่ย สแกนได้ไหมไม่ได้โอเคไม่เป็นไร มีของกูบอกแล้วครับ Data Box หยิบมา Water Filtration Suit เครื่องกรองน้ำจากชุด The Spy Penguin Fragment อ้าวได้แล้วเหมือนกันคืออะไรวะเนี่ย Spy Penguin รู้สึกว่า
New technology acquired.
New Technology Acquired เลยโอเคโอเคผมจะต้องเติมออกซิเจนครั้งสุดท้ายก่อนที่จะดำดิ่งนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการดำลึกดึงดิ่งนะฮะเราอาจจะตายก็ได้ใครจะไม่รู้แต่ save ก่อนเลยกูจังหวะนี้โอเคโอเคใจเย็นๆทำใจแล้วว่ายลงไปนะครับตรงนี้มันน่าจะมี item ให้เราแน่ๆนะผมว่า
A few moments later.
Oh my god มันลงโอ้ยอะไรเนี่ย เม็ดฟ้าฟ้าเม็ดม่วงๆเหมือนคริสตัลเลยสวัสดีครับโอ้โหม่วงจัด โอ้โหคริสตัลสุดสวยงามปลาเฮี้ยน่ะกินไปดิ Red Feather Fish Red Feather Fish Large Crystal Formation มันคืออะไรครับเนี่ย กูสับไปขายนี่กูรวยแล้วเนี่ยจังหวะนี้ บ้าจริงเหรอวะเนี่ยมีของไหมนี่ไงนี่ไงแขนตอร์ปิโด ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่แต่เอามาก่อนก็ได้ <laughs> นี่อะไรนี่ มันเป็นโอ้โหฐานแม่งอะไรวะเนี่ย Jade Membrane เป็นสุดยอดไปเลยโอ้ยเอ้ย kryptonite ไม่ใช่เป็นชื่อแบบว่า kyanite เออ kyanite นะครับโอ้โหเจอกันอีกแล้วไอ้อ้วน ตรงนี้มีของแต่เอ้ยลิเธียมขอบคุณมากโอ้โห มีที่เติมออกซิเจนไหมเนี่ยไม่มีกูตัดนะเฮ้ยโอ้โห kyanite เต็มเลยว่ะ เอาเรื่องว่ะ
Proceed with caution. A Leviathan class creature is near.
ลิเวทานเหรอ มึงพูดว่าเป็นลิเวทานเหรอ กูไปนะ
Fuck this shit, I'm out.
โอเคกูไปแล้วมันบอกว่ามีลิเวทานอยู่แถวนี้เว้ยเชี่ยกูไม่อยู่แล้วอยู่ทำห่าแล้วล่ะบินบินบิน
30 seconds of oxygen remaining.
ไม่ยังไงผมก็ลงไปไม่ได้เว้ยยังไงลงเราสำรวจได้แค่นั้นจริงเว้ยเพราะว่าออกซิเจนผมจะหมดตูด เอ้ยยี่ ฟัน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 เย่ไปครับกลับครับจังหวะนี้พอแล้วไอ้เหี้ยที่นี้ก็คุ้มแล้วได้ Large Room Fragment นี่สุดยอดไปแล้วนะครับเราขออนุญาตกลับบ้านแล้วก็ไปไอ้ตรงนู้นด้วย Architect Artifact X3J นั่นไหนนะเดี๋ยวไปตรงนั้นต่อเลยโอเคจัดไป
Popeye's chicken sandwich.
อะไรวะเนี่ยกูกำลังฮัมเพลงอยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ย Ultra Capacity Tank Fragment Yellow โอเคอุตส่าห์มาเจอเอ้ยอย่าพึ่งเลย ผมว่านะเอาสำรวจแถวนี้ครบก่อนเลยไหมเพราะว่าผมอาจจะขาด Fragment เลยไปบางอย่างทำให้แบบอาจจะเสียโอกาสก็ได้นะเว้ยเราต้องสำรวจให้ครบอยู่วะอุตส่าห์มาใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้ต้องดูสักหน่อยแล้วว่าแถวนี้มันมีอะไรนะแต่มืดมากเลยวะ เฮ้ย What the fuck friend ฮ่อ ใจเย็นๆนี่อะไรเนี่ยเจออีกแล้วขอบคุณมากโอ้โหดีๆที่เจอมากเลย แล้วขอให้เป็นของดี Sea Truck After Burner โอเคถูกขอบคุณมาก <laughs> โทษ A gift from Sea Monkey เดี๋ยวเมื่อกี้มันให้ของขวัญกูเหรอ เฮ้ยใช่เหรอนี่เหรอ เมื่อกี้ให้อะไรกู กูไม่ได้รับโทษทีนี่เหรอ copper โอ้โหขอบคุณมากน่ารักจริงๆเลยโอ้โหแม่งให้ของขวัญผมด้วยโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้โหนึกว่าจะมีดีแค่ขโมยชิบหาย มีประโยชน์ก็ทำได้นะนี่อะไรเนี่ยผมเจอมันอีกชิ้นหนึ่งวะเนี่ย Sea Truck After Burner ป่ะ ใช่ว่ะไอสัตว์เอ้ย Don't even know your power I stand 100 feet.
A few moments later.
เหมือนจะเป็นถ้ำเนี่ยครับข้างล่างนี้ผมไม่ค่อยกล้าลงไปนะเพราะว่ามันตันแค่300ไง ลงลึกกว่านี้กูก็แตกแล้วครับไอ้เหี้ย เฮ้ยต้นไม้ RGB <laughs> Hive Mid Hive Mine ต้นอะไรวะเนี่ยแม่งเป็น RGB เว้ยต้นโคตรเท่อะดูดิ RGB สัตว์เอาไปไง ฟันได้ไหมเนี่ยไม่ได้ขอบใจมาก
A few moments later.
แม่งมีรูลงไปอีกว่ะครับ มันมีรูแยกเยอะมากอ๋อหมากาดมันโอ้โหมันยิ่งใหญ่เหลือเกินแถวนี้แม่งน่ากลัวด้วย มาตอนกลางคืนด้วยไงโอ้โหแม่งเส้นอะไรเต็มไปหมดเลย <laughs> แม่ง รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะหลุดมาไกลเหลือเกินนะนี่มีรูด้วยเนี่ย200 เมตรแล้ว200 เมตรแล้วมีตัวอะไรไม่รู้ขออนุญาตเช็คแถวนี้หน่อยนะครับเผื่อจะมีของให้ผมใช้บ้าง เฮ้ยของใช่ไหมนะ แขนมันนะเอ้ยมีนี่ด้วยโอเคโอเค โอเคเลยโอเคเลยนี่อะไรเนี่ย aquarium module สุดยอดได้เลยปะเนี่ย ขาดอีกอันหนึ่งอีเวนนี่อะไรเนี่ย grappling arm มาต้องอย่างนี้ดิวะของจะได้ครบๆหน่อย ได้แล้วครับ grappling arm ของพอสูตรนะสุดยอดเลย MLG ไป เบนซินไปไหมเฮ้ยเจออีกแล้วโอ้โหของไม่เยอะมากเลยว่ะ แจกหนักแจกจริงนะโอ้โหเกมนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห exosuit ไม่เอาละอันนี้กูถอนคำพูดเมื่อกี้แถวนี้เลยโอ้มีถ้ำด้วยครับจนตอนนี้โอ้โหนี่เป็นอะไรวะเนี่ย แม่งล่อตาล่อใจกูเหลือเกินนี่อะไรเนี่ย Antennae fruit เป็นผลไม้เหรอกูกินอะไรได้บ้างเนี่ยน้ำ1 ขวดโอเค Inventory full โอเคกูทิ้งนี่ก็ได้อ่ะไหนอ่ะ4 อันใช่ไหมไหนดูดิ อ๋อกินได้เพิ่มอาหาร20น้ำ5เลือด9โอเคแล้วของดีนะ ผมสามารถสแกนแล้วเอาไปปลูกที่บ้านได้ไหม ก็คงต้องใช้ไอ้นี่แปลงปลูกพืชนะแต่ผมไม่มีไง ช่างเอ้ยโอ้โหอะไรวะนะไทเทเนียมเป็นเกลื่อนเป็นก้อนโอเคขอนะ หยิบดิวะ โอเคไม่หยิบแม่งไรเชี่ยโอ้อ๋อนี่คือข้างบนเหรอ อ๋อเหรอ ใช่ไหมอันนี้คนละที่ไอสัตว์เดี๋ยวคนละที่ว่ะเดี๋ยวเราไปเอาทีทักก่อนมันไปที่อีกที่หนึ่งว่ะซึ่งมันคนละที่กับไอ้ป้านั่นนะรู้สึกเห็นนะ แม่งมี observe ด้วยโอ้โหสุดยอดโอ้โหมาแล้วโอ้โหขออนุญาตดูหน่อยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วแหลกที่เนี่ย ใจเย็นเฮ้ยนี่บ้านที่กูต้องการเนี่ยนะ พูดแล้วก็อยากได้พอดีเลยว่ะ หวานเจี๊ยบจริงๆเลยนี่อะไรเนี่ย Data Box เปิดมาปุ๊บ Swim Charge Spin โอ้โหแสบตาชิบหายเลยแสงสะท้อนมึงนี่สุดยอดมากเลยโอเคสแกน exterior globe นี่ฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ อะไรนะ Omega Labs Omega Labs อย่างนั้นเหรอขออนุญาตเช็คนะครับนี่มีของลอยเต็มหมด โอ้ my god เดี๋ยวนะเฮ้ย snack vending machine สุดยอดจะได้มีอาหารกินทั้งปีทั้งชาติเลยฮะเนี่ยนะ coffee โอ้โหแม่งมืดเหลือเกินนะ โอ้โหเตียงมึงลอยอันนี้เลยเนี่ยโอ้โห aromatherapy lamp สุดยอดต้องการสวยดีนะฮะสแกนได้ไหม ติดผนังไม่ได้สแกนไม่ได้เหรอนี่อะไรเนี่ย frame art โอเคยืมหน่อยแล้วกันนะ มี PDA ลืมหยิบ <laughs> โทษทีโอเค Daniel Bed นะ Daniel Bed นะครับขอบคุณมากมีแต่ของที่กูอยากได้พอดีเลยว่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยห้องใครเนี่ย โอเค single bed โอ้โหเตียงเดี่ยวสุดยอดน่ารักสุดแล้วกูเล่นมาตั้งนานไม่เคยเจอเตียงเดี่ยว โอเค นี่อะไรเนี่ย โปสการ์ดมีโปสการ์ดด้วยโอเค เฮ้ยน่ะกระจก กูลืมสแกนกระจกอ่ะเหรอกูถามจริงนะเนี่ย frame art หยิบมา มันจะไม่มีแล้วปะไปดูข้างนอกเลยปะ มันมีอีกห้องหนึ่งนี่หว่าเชี่ยห้องนี้ไม่น่ากลัวสัตว์เดี๋ยว ขอตอบเจก่อน
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
หวานเจี๊ยบเลยว่ะโอเคห้องขวาเรายังไม่มาดูใช่ไหมนี่อะไร PDA เต็มมาหมดเลยนี่อะไรเนี่ย สแกนไม่ได้เหรอ สแกนได้ไหมไม่ได้โอเคมี PDA อีกด้วยโอเค สแกนเคาน์เตอร์ขอบคุณมากกูยังไม่เคยเจอเคาน์เตอร์หรอวะเฮ้ย water filtration machine เครื่องกรองน้ำ MLG มันต้องงี้ดิวะโอเคนี่แหละ data box ขอของดี ได้อะไรโอ้โหแค่ได้ซ้ำเจริญเนี่ยนะเอ้ยเนี่ย multi purpose room glass dome สุดยอดอ่ะโอ้โหแม่งของดีนะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็ 9% ละ สักที ไม่มีแล้วปะไปดูอีกห้องนึงเลย ห้องนี้ก็ห้องกลางนี่สแกนได้ไหมไม่ต้องหรอกโอเค bulkhead bulkhead ไอ้บักหัวนี่แม่ง bulkhead door กันน้ำท่วมนะครับเนี่ย PDA อีกแล้ว โอ้โหแม่งทำไมห้องบัญชาการแม่งแตกขนาดนี้แล้ววะเนี่ย โอ้โหเฮ็ดเค โอ้ยอันนี้ nuclear reactor ของแม่งดีมากเลยนะเว้ยจะว่าไปเออว่ะ จัดมาดีเลยอะเป็นห้องปฏิกรณ์นะน่าจะระเบิดหรือเปล่าสภาพมึงที่แบบเยินเซมเซอร์มากเลย Nuclear Waste Disposal นะเอาไว้ทิ้งขยะนิวเคลียร์นะโอ้ยดีดี ดีไปหมดดีจนกูไม่รู้จะชมยังไงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เนี่ยอะไรเนี่ย ออกซิเจนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เก็บไม่ได้ไอ้เหี้ยเนี่ยเครื่องโอ้โหเจริญเย้โอ้โหของดีมากเลยนะตรงนี้ เฮ้ยโอ้โหมีคนโทรมารับได้ไหม รับแล้วกัน
That laboratory appeared to have been sabotaged intentionally.
อันนี้เดี๋ยวขึ้นซับให้แล้วเนาะ
Do you know what it would have been used for?
Looked like maybe bacteriology. That's what the equipment was for anyway. Before a fire tornado ran through it or something.
Do you think your sister had something to do with the destruction?
I don't know why she would, but the more I see on this planet, the less I know what to think. Who would want to destroy it?
เข้าใจไหม เข้าใจไหมถ้าแบบผมมั่นใจว่าผมแปลไม่ได้ลื่นน่ะผมก็จะไม่แปลนะครับเพราะว่ามันจะขัด บทอารมณ์นะโอเคเดี๋ยวหยิบอันนี้ไปด้วยแล้วกันนะโอเคขอยัดกลับบ้านเลยนะ กูว่า part นี้มันต้องไปแล้วล่ะไอ้นั่นน่ะเอาแค่สำรวจแค่นี้ก็รวยแล้วก็สนุกแล้วใช่ไหม ผู้ชมก็ชอบผมก็รู้ If happy ever after did exist I will still be holding you like this โอ้ไม่ผมเจอ lily pad ยักษ์คุณผู้ชมเดี๋ยวนะขออนุญาตสำรวจแป๊บนึง แม่งน่าสำรวจมาก นี่อาจจะเป็นใบบัวบกของพระพุทธเจ้าก็ได้โอ้โห โคตรใหญ่ นี่หรือเปล่านะครับที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสดงหาเลยเสด็จเกิดมาแล้วเหยียบแบบปุ้ง ใบบัวรับตีนตรงนี้เลย วิ่งไปกี่ก้าวเนี่ยไอ้เหี้ยคนละเรื่องนะฮะ ตรงก่อนเลยกูจังหวะนี้ยี่ In the Barbie world Hey I just met you and it's crazy but here's my number สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาถึงบ้านแล้วว่ะโหแม่งร้องเพลงเมื่อยคออ้าวเป็นไงล่ะ โอเคนะกลับบ้านมาก็ต้องขออนุญาตเก็บของแล้วก็มาสรุปว่าที่เราได้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะโอเคขออนุญาตสักครู่หนึ่งโอเคนะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือเจ้านี่นะครับ exterior growth นะครับเราจะสามารถปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นริบบอนหรืออะไรก็แต่นะมาตรงนี้ได้นะโอเคงั้นผมขออนุญาต ไปสร้างก่อนเลยนะเพราะมันโคตรจำเป็นนะไม่งั้นกูจะไม่รอดเลยก็ได้นะเกมเนี้ย เออว่าแต่ลักลุมผมจะไว้ไหนดีวะ ขอยัดวางแถวแถวนี้ได้ไหมลึกๆตรงเนี้ยเอาไหมเอาไหม ผมอาจจะได้มีช่องว่างระหว่างวันทุยนะโอเคเดี๋ยวหาญาติที่อะไร spot ดีๆได้ไหมมันจะมี spot ที่สุดยอดให้กูไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ได้แต่ว่าจะดีเหรอถ้ามันจมน้ำ ตรงนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม แล้ว moon pool เราจะไว้ด้านขวานะครับ moon pool เราจะไว้ด้านขวาหรือตรงไหนดีวะเรื่องไหนคิดอยู่โอเคเอาเป็นว่าตรงนี้นะครับผมจะสร้างเป็นแปลนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่า moon pool มันจะต่อได้ไหมนะโอเคลองสร้างดูดิ moon pool ได้ไหมแต่ว่าตรงนี้น่าจะได้นะเพราะว่าน่าจะจอดได้ง่ายอยู่เพราะว่ามันมีขายึดสองข้างโอเคตรงนี้จะเป็นทำเลที่สุดยอดนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาผมว่ารู้สึกว่ามันจะต้องใช้เวลาสักพักเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ช่วงเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปทำการจัดการให้เรียบร้อยแล้ว part หน้ามาดูกันว่ามันจะพัฒนาไปได้แค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับเพราะสำหรับ part นี้เป็นไงบ้างฮะสำรวจสนุกไหม ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดไลค์ด้วยสัตว์นะก็กดไลค์ไว้กดแชร์ด้วยก็ดีนะแล้วก็แบบ ป่าประกาศแชร์ไปให้โลกรู้เลยก็ได้นะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ สวัสดีครับ